สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะหมอมี checklist นะคะ ปัจจัยเสี่ยงที่จะทำให้น้องหมาของเราเนี่ยเป็นโรคอ้วนได้ง่ายกว่าปกตินะคะ หมอมีทั้งหมด หก ปัจจัยค่ะ มาเริ่มกันที่ข้อแรกเลยนะคะ ข้อแรกเนี่ยก็คือเรื่องของสายพันธุ์ค่ะ รู้ไหมคะว่าในน้องหมาสายพันธุ์พิเศษพิเศษเหล่านี้จะมีปัญหาโรคอ้วนได้ง่ายๆเลยนะคะ เช่น Golden Retriever Labrador นะคะ ดัชชุน Cocker Spaniel นะคะ Beagle หรือว่าจะเป็นพันธุ์ปั๊กนะคะ หรือเป็นสุนัขพันธุ์ใหญ่เช่น Mastiff นะคะ สุนัขกลุ่มนี้ค่ะ จะมีแนวโน้มโดยพันธุกรรมของเขาเนี่ยที่ทำให้เป็นภาวะอ้วนได้ง่ายกว่าปกติค่ะ อันดับที่สองเลยนะคะ ก็คือเรื่องของอายุค่ะ รู้ไหมคะว่าอายุในช่วง middle age หรือช่วงวัยกลางคน ก็คือวัยกลางหมานั่นเองนะคะ จะอยู่ในช่วง ห้าถึงสิบสอง ปีค่ะ อายุในช่วงนี้ค่ะ เขาจะเริ่มมี activity ที่ลดลงกิจกรรมจากที่เคยชอบไปวิ่งเล่นนะคะ ก็จะเริ่มเก็บตัวอยู่ในบ้านนะคะ เรียกแล้วก็ไม่ยอมลุกนะคะ อันนี้เป็นพฤติกรรมในช่วงวัยกลางน้องหมานั่นเองนะคะ ก็เป็นอีกหนึ่งในปัจจัยที่ทำให้เขามีภาวะอ้วนได้ง่ายนะคะ อันดับที่สามก็คือเรื่องของเพศค่ะ ในสุนัขเพศเมียเนี่ยจะมีความโน้มนำทำให้อ้วนได้ง่ายกว่าสุนัขเพศผู้ค่ะ และยิ่งในสุนัขเพศเมียที่ทำหมันแล้วนะคะ โห อ้วนง่ายมากๆเลยล่ะค่ะ ซึ่งเนื่องจากปัจจัยของฮอร์โมนนะคะ เวลาสุนัขที่ได้รับการทำหมันแล้วเนี่ย ฮอร์โมนเพศเขาจะลดลง ทำให้เมตาบอลิซึมในร่างกาย หรือว่าการที่อยากจะเคลื่อนไหวไปทำกิจกรรมต่างๆลดลงนะคะ ดังนั้นในเจ้าของที่พาน้องหมาไปทำหมันแล้วนะคะ แต่ว่ายังให้น้องหมาเนี่ยทานอาหารที่มีปริมาณเท่าเดิม ทีเนี้ยมันจะเหลือพลังงานที่มันสะสมไว้ และเก็บเป็นไขมันในร่างกายก็เลยทำให้เขาอ้วนขึ้นนั่นเองค่ะ อันดับที่สี่นะคะ คือเรื่องของไลฟ์สไตล์ค่ะ เรื่องของการใช้ชีวิตประจำวันนั่นเองนะคะ เขามีงานวิจัยค่ะออกมาว่าแนวโน้มพฤติกรรมของน้องหมาเนี่ยจะสอดคล้องกับแนวโน้มพฤติกรรมของเจ้าของค่ะ นั่นก็คือถ้าบ้านไหนเนี่ยเจ้าของนะคะ รู้สึกกระฉับกระเฉงออกกำลังกายนะคะ ก็จะพาน้องหมาไปออกกำลังกายด้วย บ้านนั้นนะก็จะมีความเสี่ยงต่อการมีน้องหมาอ้วนได้น้อยกว่านะคะ กับอีกบ้านหนึ่งที่เจ้าของ ชอบนั่งดูทีวีนะคะ ชอบเล่นไลน์เล่น เฟซบุ๊ก นะคะ น้องหมาก็จะไม่ได้มี activity ข้างนอก ไม่ได้เล่นกับเรานะคะ ก็เลยจะทำให้เขาเนี่ยมีแนวโน้มอ้วนง่ายขึ้น หรือว่าบางบ้านเนี่ยเลี้ยงน้องหมาไว้แค่ตัวเดียว ทำให้เขาไม่มีเพื่อนเล่นนะคะ ก็จะทำให้เขาอ้วนง่ายเช่นกันค่ะ อันดับที่ห้านะคะ ก็คือเรื่องของโรคค่ะ มักจะเป็นโรคของต่อมไร้ท่อนะคะ โรคต่อมไร้ท่อในที่นี้ก็ได้แก่โรคเบาหวานนะคะ หรือว่าโรคของไฮโปไทรอยด์ โรคเหล่านี้ก็จะทำให้น้องหมาของเราเนี่ยแม้จะกินน้อย แต่ก็สามารถที่จะอ้วนได้นะคะ ส่วนอันดับสุดท้ายนะคะ อันดับที่หก ข้อสุดท้ายของเราแล้วนะคะ นั่นก็คือเรื่องของการให้อาหารค่ะ การให้อาหารนะคะ ถ้าเราให้อาหารแบบล้นเกินพอดี เช่น ตั้งทิ้งไว้ตลอดนะคะ ตั้งแต่เช้าหมดเมื่อไหร่เติม หมดเมื่อไหร่เติมนะคะ เป็นบุฟเฟ่เลย อันนี้ค่ะ น้องหมาจะมีแนวโน้มที่อ้วนได้ง่ายมากๆเลยนะคะ เพราะฉะนั้นหมอแนะนำนะคะ การให้อาหารนะคะ ควรจะให้เป็นมื้อ แบ่งเป็นมื้อ เป็นมื้อเช้า แล้วก็มื้อเย็นนะคะ คนให้อาหารเนี่ย อยากให้จะให้เป็นแค่คนเดียวเลยนะคะ แล้วก็ระหว่างวันเนี่ย อย่าให้กินจุกกินจิกกินขนมอะไรเยอะแยะมากมายนะคะ เพราะมันจะเป็นการสร้างพฤติกรรมที่ไม่ดีให้น้องหมาของเราด้วยค่ะ เป็นไงบ้างคะ checklist ง่ายๆ หก ข้อนะคะ ลองไปเช็คกันดูค่ะ ว่าน้องหมาของเรานะคะ เข้าข่ายเป็นความเสี่ยงเรื่องโรคอ้วนหรือไม่นะคะ และเดี๋ยวครั้งหน้านะคะ หมอจะเอาวิธีการลดความอ้วนง่ายๆมาฝากกันค่ะ สวัสดีค่ะ